นี่ น่ารักไหมน่ารักนะคะเพื่อนๆแต่ไม่กล้าจับ ตัวใหญ่มากกินจนตัวอ้วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะนุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเจอกับสิ่งนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ มองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพื่อนใบใหญ่นะคะ ใบสวยใบงามนะคะเพื่อนสีสันสดใสมากๆเลยค่ะ นี่ นี่ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่าขยับมาดูตรงนี้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ แต่ก่อนเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พอมาดู ต้นนี้นะคะ พอมาดูใบนี้เนาะเนี่ยค่ะ ใบเขาหายไปไหน ใบโดนอะไรนะคะ พอพลิกดูอ่ะไม่เจอนะคะเพื่อนหาไม่เจอเนาะแต่นุ้ยคิดว่าน่าจะเป็นหนอน พวกหนอนผีเสื้อนะคะเพื่อนเนี่ยนุ้ยก็ไล่หาตามใบนะคะเพื่อนอ่ามาดูใบนี้นะคะ สังเกตนะคะเพื่อนนี่ เห็นแหว่งๆแบบนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ พอนุ้ยมาพลิกใบดูนะคะเพื่อนนี่ เจอแล้วค่ะเพื่อน เจอแล้วตัวบิ๊กบิ๊กตัวใหญ่ตัวอ้วนแบบนี้เลยนะคะเพื่อน แสดงว่าเจ้าตัวเนี้ยมากินใบเนี้ย เนี่ยค่ะ เกือบหมดนะคะเพื่อน แล้วน้องเขาก็ย้ายมาเป็นใบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยใบเนี้ยใหญ่มากๆเลยนะคะ สีเข้มสีสวยนะคะ เสียดายไหม เสียดายค่ะเพื่อน แต่จะให้ทำยังไงเนาะ เนี่ยเพราะว่านุ้ยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ต้นบอนสีเนาะนุ้ยเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่มีอย่างที่บอกนะที่นุ้ยเคยบอกไปนะคะ ไม่มีโรงเพาะ ไม่มีโรงชำนะคะเพื่อน ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีโรงเพาะไม่มีโรงเรือนนะคะ นุ้ยก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ต้นนี้นุ้ยไม่ได้มาสังเกตอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่นุ้ยนำเสนอไปเนาะจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กระถางนั้นก็มีหนอนเนาะมีหนอนอยู่ตัวหนึ่งนุ้ยก็กำจัดไปแล้ว เดี๋ยวนุ้ยจะแปะลิงก์นะคะ เพื่อนลองไปดูสูตร ตัวนั้นนะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อน ไม่กล้าจับนะ <laughs> กลัวเหมือนกัน และนี่นะคะเพื่อนก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กระถางที่เมื่อคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพื่อนที่นุ้ยกำจัดพวกหนอนนะคะ พวกมดแมลงเนี่ย สูตรนี้สูตรนั้นนะคะ เพื่อนก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ไม่มีแมลงนะคะ ไม่มีพวกหนอนผีเสื้อเนี่ยมารบกวนนะคะ เพื่อนนี่ แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ เนี่ยแตกกอขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เนี่ยเริ่มแทงหลอดขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากฐินนะคะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวนุ้ยจะแปะลิงก์นะคะ เพื่อนสูตรนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะ ในการพวกปราบมดหนอนแมลงนะคะเพื่อน เรากลับมาที่กระถางนี้นะคะเพื่อน วันนี้นะคะ นุ้ยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ในการปราบหนอนแมลงและมดต่างๆนะคะ เพื่อนเนี่ยไม่ให้มาขึ้นกับต้นบอนสีของเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะเพื่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยนะคะ กินซะตัวอ้วนเลยนะคะเพื่อน เอาละค่ะเพื่อนจะเป็นวิธีไหนนะคะ เราไปรับชมและทำมาพร้อมกันเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะเพื่อนก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกมดหนอนแมลงนะคะเพื่อนต่างๆเนี่ยไม่ให้กลับมากวนใจนะคะ กับต้นบอนสีของเราค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยอย่างแรกนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นตัวกาแฟดำค่ะ ในตัวของกาแฟดำนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นกระปุกแบบนุ้ยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นซองนะคะเพื่อนใช้ได้หมดค่ะ ในตัวของกาแฟดำนี้นะคะ ก็จะมีไนโตรเจนสูงค่ะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกมดหนอนแมลงนะคะเพื่อน และในตัวกาแฟดำนี้นะคะ ก็จะมีกรดคลอโรจีนิกค่ะ มีคาเฟอีนนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อพวกแมลงมดหนอนต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะเพื่อน และที่สำคัญนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็กับต้นบอนสีของเราค่ะ และอย่างที่สองนะคะ นุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในตัวของน้ำยาล้างจานนี้นะคะ ก็จะมีพวกสารจับใบนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกมดหนอนแมลงได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อน เอาละค่ะ นุ้ยก็จะใช้แค่สองอย่างนี้นะคะ ในการกำจัดพวกมดอ่าพวกมดหนอนแมลงต่างๆนะคะ หนอนผีเสื้อที่เราเจอเมื่อกี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนเรามาดูอัตราในการผสมกันเลยค่ะ นุ้ยก็จะใช้น้ำนะคะ หนึ่งลิตรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ให้เพื่อนๆกะเอานะคะ ก็จะมีน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ตัวฟอกกี้ค่ะ นุ้ยก็เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ เป็นกาแฟดำนะคะเพื่อน นุ้ยจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ผสมลงไปในน้ำเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็คนนะคะให้กาแฟดำนะคะละลายไปเลยค่ะ อ่าพอละลายเข้ากันดีแล้วนะคะเพื่อนตัวฟอกกี้นะคะนุ้ยจะใส่น้ำยาล้างจานนะคะเพื่อน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก็ให้เพื่อนกะเอานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ อ่าประมาณนี้นะคะ พอเราใส่น้ำยาล้างจานไปในฟอกกี้แล้วนะคะนุ้ยก็จะเติม น้ำกาแฟนะคะที่ละลายไปกับน้ำเนาะนี่เติมให้เต็มขวดฟอกกี้เลยค่ะ อ่าพอเราเติม กาแฟนะคะลงไปในฟอกกี้เนาะเราก็ปิดฝาค่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็เขย่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีฟอกกี้ที่ใหญ่กว่าของนุ้ยนะคะเพื่อนก็สามารถผสมได้หมดเลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะ เพิ่มลดปริมาณนะคะใช้เป็นตัวกาแฟดำเนาะลดลาดทางดินก็ได้นะคะเอาละค่ะเพื่อนเราไปลดลาดทางดินนะคะแล้วก็ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยจ้า ไปเลย และก่อนที่เราจะมาฉีดพ่นทางใบนะคะแล้วก็ลดราดทางดินเนี่ยนุ้ยก็จะมากำจัดเจ้าหนอนก่อนนะคะเพื่อนจะกำจัดแบบไหนนะคะนุ้ยก็ใช้นี่เลยค่ะกรรไกรค่ะเพื่อนไม่ใช่มาตัดน้องนะคะนุ้ยจะมาตัดตรงใบนี่แหละค่ะ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะเพื่อนแต่ถึงยังไงนะคะเพื่อนนุ้ยก็ใช้ตัวที่นุ้ยบำรุงนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มแตกกอแตกหน่อออกมาเยอะแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย นุ้ยก็จะค่อยๆบำรุงไปนะคะ อ่าเรามาตัดตรงใบที่แหว่งแบบนี้เลยนะคะเก็บไว้เขาก็ไม่สวยเนาะเนี่ยนุ้ยก็จะตัดทิ้งไปเลยค่ะ นี่นุ้ยก็จะตัดไปเลยนะคะ และส่วนใบนี้นะคะเพื่อนนี่น้องเขาก็กำลังกินอยู่เลย นี่นะคะกินจนอ้วนเลยนะคะเพื่อน นุ้ยก็กำจัดด้วยวิธีการตัดนะคะเพื่อนนี่นุ้ยก็จะตัดเขาออกนะคะ นี่นะคะนุ้ยก็จะตัดเขาออกเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ นี่นุ้ยไม่ได้ทำร้ายน้องนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะเอา น้องไปปล่อยนะคะเพื่อนนุ้ยไม่กล้าฆ่าเขานะคะ นี่ก็กินจนอ้วนเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมตัวใหญ่มากๆเลย เฮ้ย นี่นะคะนุ้ยก็ได้ตัดต้นบอนสีนะคะถามว่าเสียดายไหมเนี่ยนุ้ยก็เสียดายเนาะแต่ว่าถ้าเอาไว้แล้วมันก็ไม่สวยเนาะเนี่ยพอน้องเขากินจนแบบ กินจนแหว่งหมดแล้วนะคะอย่างใบนี้นะคะ นะคะ อย่างใบเนี้ย ใบเนี้ยใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนดูหูเขานี่ หูช้างนะคะ นี่ กินจนแบบ เกือบครึ่งนึงเลยนะคะ เพื่อน กินเกือบหมดเลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็อีกใบหนึ่งเนาะ นี่ ทักทายเพื่อนๆหน่อย น้องกำลังน่ารักเลยนะคะเพื่อน โอเคค่ะ เรามาใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนในการกำจัดพวกหนอนผีเสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็พวก มดแมลงต่างๆนะคะเพื่อน ก็ยังรู้สึกเสียดายนะคะเพื่อนนี่ลำต้นเขาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโดนหนอนกินใบนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ อีกก้านหนึ่งนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากๆเลย อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะใช้บำรุงนะสูตรที่นุ้ยทำในคลิปนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกกอแตกหน่อนะคะ ให้เราเห็นอีกนะคะเพื่อนนี่เขาก็เริ่มแทงใบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเรามาบำรุงกันเลยนะคะ วิธีที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เพื่อนเรามาบำรุงกันเลยค่ะ น้ำกาแฟดำนะคะที่เราผสมกับน้ำเนาะนุ้ยก็จะใช้บำรุงดินนะคะเพื่อน สูตรนี้นะบำรุงดินได้ด้วยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ไล่พวกมดหนอนแมลงนะคะเพื่อนต่างๆเนาะไม่ให้กลับมา กวนใจเราอีกนะคะ นี่นุ้ยก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะ นี่ก็จะรดราดทางดินค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็มาฉีดพ่นทางใบเลยค่ะ นี่นุ้ยก็ฉีดแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่านุ้ยก็จะฉีดแบบนี้นะคะเพื่อน ฉีดทั้งบนใบแล้วก็ใต้ใบแบบนี้เลยนะคะเพื่อน อ่าฉีดป้องกันไว้ก่อนเลย ฉีดแบบนี้นะคะเพื่อนๆอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะก็ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตัวใหญ่มาก